มาครับ วันนี้เราก็มาเล่นทั่วไปบ้างครับ เดี๋ยวไปหาแบบไปยิงซอมบี้บ้างนะ เดี๋ยวเราก็จะไปลงในถนนแห่งความตายครับ แล้วก็ตอนนี้ผมขาดอีกแค่สามด่านน่ะ แล้วเราก็จะได้ไอ้นี่มา จะได้พวก damage มาครับ เราก็ต้องผ่านก่อนนะ เดี๋ยวเอามา ผมไม่ได้ลงนานละ อันนี้ก็น่าจะได้แบบยิงชิวๆอะ แล้วด่านนี้เนี่ยคือมันต้องการแต้ม สี่หมื่นเก้าพัน ครับ แต่ว่าผมยังแบบ สี่หมื่นเจ็ดพัน อยู่เลยเนี่ย แต่ก็พอยิงเข้าอยู่นะ เอาดิ อันนี้ผมไม่ได้ลงมาแบบในด่านนี้นานแล้วว่ะ รู้สึกว่ายิงง่ายขึ้นนะ เพราะว่าแต้มผมก็น่าจะแบบน่าจะเริ่มเยอะอะ อันนี้ก็ สี่หมื่นเจ็ดพัน โอเค และบอสมันก็ตายแล้วครับ แล้วก็ลูกกระจอกอีกสองตัว แล้วก็ชนะมา วะ อีกสองด่านนะ ผมว่าน่าจะเริ่มยากว่ะ ขนาดเมื่อกี้นี่คือ สี่หมื่นเก้าพัน นะ แล้วแต้มผมนี่คือ สี่หมื่นเจ็ดพัน อันนี้ผมว่าน่าจะ ห้าหมื่น กว่าละ ยิ่งมันแต้มเยอะเท่าไหร่แล้วก็จะยิงแบบยิงเบานะ เดี๋ยวดูว่าด่านนี้คือเราจะยิงยากปะ มาไปต่อ เมื่อกี้ผมก็ไปกินอาหารมาและมันก็ มายิงซอมบี้แรงขึ้นนะ แล้วก็ต้องไว ก่อนที่อาหารมันจะหมดฤทธิ์เนี่ย โอ้ย ห้าหมื่นเลยว่ะ อันนี้แต้มแนะนำมานี่คือ ห้าหมื่นว่ะ ด่านนี้เนี่ย แต่เรา สี่หมื่นเจ็ดพัน เดี๋ยวมาดูว่าผมจะยิงเข้าวะ แล้วก็ขาดไป สามพัน นะ แล้วผมก็ยิงกับไบสันด้วยนะ ผมไม่ได้ทำปืนที่มันแบบมันยิงซอมบี้นะ แต่ก็ใช้ไปครับปืนนี้ก็น่าจะพอยิงได้อยู่ มาแล้ว วางป้อมรอเลยก็ปาระเบิดไป โอ้ย แล้วด่านนี้ไอตัวนี้ว่ะ ซอมบี้เขียวนะ มาดิ ไอตัวพ่นพิษ แต่ก็ยังเข้าอยู่นะ แต่ก็ดีที่เรามีป้อมไฟเนี่ย และมันก็ มันล่อผีอยู่นะ แล้วก็ยิงไป เพราะว่าด่านนี้เราก็น่าจะผ่านแบบชิวๆ จะตายแล้ว และก็ตายไป แล้วก็ยิงพวกนี้ก่อนนะ แต่ว่าผมเริ่มยิงช้าว่ะ ดูดิ กว่าที่มันจะตายครับ นานอยู่นะ แต่ก็ชนะมา เดี๋ยวมาดูด่านต่อไป ไม่รู้ว่าจะยิงเข้าเปล่านะ เลขด่านยิ่งเยอะและมันก็จะเริ่มยิงยากนะ ผมว่ารอบนี้มันน่าจะรวมตัวไอตัวบอสสองตัวเมื่อกี้เนี่ย ด่านนี้ผมว่าเจอแน่สองตัว ตัวเดียวนี่อย่างยากเลย แล้วก็สองตัวนี่ไม่รู้ว่าจะตายเปล่านะ แต่ก็ต้องลองครับ แต่ว่าถ้าผมผ่านนี่คือแล้วก็ไปเลื่อนขั้นได้เลยนะ แล้วก็ขาดแค่ด่านเดียว Richman Shop โน่นหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง ห้าแสน sub แจกยับ สาม ต่อ ครั้งแรกกับ Richman Coin ยิ่งเติมยิ่งลด และ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone สิบห้า Pro Max แอดไลน์เติมเกมทุก หนึ่งร้อย บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ สอง ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการกับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด ลุ้นต่อที่ สาม ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richman shop dot com กดใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย แล้วก็อัพทักษะได้ แล้วก็เอา damage ก่อนเลย เพราะว่าเราก็จะไปยิงซอมบี้ อัพมา อันนี้ปืนเราก็แรงขึ้นละ ไป แต่ก็อีกด่านเดียว มา ด่านที่ เจ็ดสิบแปด ครับ ผมว่าสองตัวแน่นะรอบนี้เนี่ย ไอ้บอสมันอะ มา อันนี้พร้อมครับ อาหารที่เราบัฟอยู่ก็ยังอยู่นะ ยังไม่หมดเวลาครับ แล้วก็ วางป้อมรอ ผมว่าถ้าสองตัวนี่คือตึงมือแน่ โอ้ย นี่ไงจริงด้วย มันก็อย่างนี้เลยครับ ถ้ามันมาทีละตัวเนี่ย แล้วตาต่อไปก็สองตัว โอ้โห เดี๋ยวมายิงตัวนี้ก่อนเลยนะ เพราะว่าตอนที่มันใกล้ตายมันจะระเบิดครับ แล้วก็จะได้ทำเวลาหน่อย เอาดิ แต่ก็ดีว่ะที่ผมอัพป้อมไฟมาเนี่ย แล้วป้อมไฟผมก็เลเวลตันเลยนะ มันก็แบบน่ายิงแรง เอามาดิ จะระเบิดแล้ว โอ้ย เอาวะ อันนี้เหลือบอสตัวเดียว ไอตัวพ่นพิษครับ มาดิ ผมว่าน่าจะทันนะ แต่นี่เหลือสามสิบวิอะ ต้องลองดู เฮ้ผมว่าไหวครับ แล้วก็ตายสักทีดิ โอ้ยสิบวิ เอ้า ยังไม่ตายว่ะ เปิดไป แล้วก็เรียบร้อย เอาว่า เมื่อกี้นี่เหลือไม่กี่วิอะแต่ก็ชนะมา และเราก็ได้แต้มทักษะมา หนึ่งพัน กว่านะ ของที่ต้องการครับ แต่ก็ชนะมาว่ะ แล้วแต้มผมนี่คือ อ่า ยังน้อยอยู่นะ แต่ว่าเราไปเล่นของแบบด่านที่มันแนะนำแบบ ห้าหมื่น กว่าเลยอะ แล้วก็ผ่านมา เมื่อกี้เราก็ได้แต้มทักษะมาด้วยนะ เดี๋ยวไปอัพเลยครับ แล้วก็อัพมั่วไป อย่างน้อยมันก็ได้แต้มมานะดูดิ ก็บวกมาสิบสามแต้มอะ ไปต่อ เดี๋ยวเราก็จะไปเลื่อนขั้นครับ นี่ เลื่อนขั้นฉายา โอ้โห แต่ว่าผมต้องไปเล่นด่านนี้ว่ะ เดี๋ยวมาลองซื้อไอ้นี้ก่อนนะ มันก็ใช้สิบเอ็ด แล้วก็มีอยู่ครับ ซื้อมา สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ขาดแค่ด่านนี้มา แต่เราก็น่าจะลุยคนเดียวได้นะ แล้วก็โซโล่เลยครับ มาแล้วจ้า คนเดียวก็น่าจะไหวนะ ไปครับ พร้อม มันก็เป็นของฝันร้าย แล้วก็ท้าทาย ท้าทายเดี่ยวเลยครับคนเดียวเนี่ย
Claire Adler, A K A the Iron Wall,
เดี๋ยวมาบัฟอาหารก่อนเลย
personally oversees Base seventy-four, which is where they keep valuable resources and equipment that they stole from the Western Outpost and other places.
มา โอ้ยเป็นแค่ของเลเวลหกเก้าเองวะ อย่างนี้ยิง ไวครับ
Claire used to be a mercenary
เพราะว่าเลเวลมันน้อยนะ
and is an expert in fortifications and troop deployment. The snipers guarding the entrance will be tough to get past, so try and take them out from a distance.
อย่างนี้ชิวๆ มันตายง่ายอ่ะ ไม่กี่นัดก็ตายละ
And remember, one shot, one kill. Otherwise you might alert the base. Sentry's down. Now you can collect the about the big shot. Now's your chance.
อันนี้บอสมันมาละ เอาระเบิดไปกิน แต่ว่าผมเจ็บอยู่นะ เพราะว่าพวกมันก็หลายตัวเกินนะ และก็เรียบร้อยหมดแล้ววะ
Excellent job. You're one of the best for sure.
แล้วก็ชนะมา แต่ก็เอาเรื่องอยู่ แต่ว่าเราคนเดียวแล้วก็โดนพวกนี้ถมเนี่ย แต่ก็ผ่านเลยครับ เดี๋ยวเราก็ไปเลื่อนขั้นกัน และมาดูว่าเราจะได้มากี่แต้มเนี่ย อันนี้อีกหลายด่านเลยนะที่ด่านแบบนี้เนี่ย ผมไม่ได้ไปลงเลยครับ ไอ้พวกฝันร้ายอะไรอย่างนี้เนี่ย แล้วก็แต่ละวันก็ตามที่เห็นครับไปเรื่อยๆเปื่อย ไม่ได้เล่นอะไรอย่างนี้เลย มา เดี๋ยวมาเลื่อนขั้นกัน แล้วก็รับมา เฟิบ เอาว่า สี่สิบ แต้ม ได้อยู่นะ แต่ว่า damage เราก็จะเยอะขึ้นครับ ถ้าเราอัปเกรดนะ แล้วก็อัพตรงนี้มันก็ขึ้น damage แล้วก็ ขึ้นพวกเกราะอะไรอย่างนี้เนี่ย แล้วก็อัพมาเรียบร้อย ไปครับ วันนี้ก็แค่นี้ แล้วก็มา อ่า ไปยิงซอมบี้ แล้วก็ไปทำ quest เรื่อยเปื่อยนะ นานๆก็มาเล่นอะไรอย่างนี้ด้วยครับ เวลาก็ค่อยไปหาลุยต่อ มา สำหรับวันนี้แค่นี้ครับ ไปเจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ ไปละ